Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ ราชะสีโห มะหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีละเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง เอวัง ราชะสีโห มะหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีละเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง เอวัง ราชะสีโห มะหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะเม สีละเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhana me sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhana me sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhana me sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhana me Sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhaname sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhaname sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhaname sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhaname sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhaname sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhaname sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhaname sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhana me sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhana me sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhana me sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhaname sīlatejena nāma rājasīho. Iddhiritthi พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhaname sīlatejena nāma rājasīho. อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhaname sīlatejena nāma rājasīho. อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhaname sīlatejena nāma rājasīho.
อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhana me sīlatejena nāma rājasīho. อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhana me sīlatejena nāma rājasīho. อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhana me sīlatejena nāma rājasīho. อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราชะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhaname sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhaname sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhaname sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง Evaṃ rājasīho mahānāthaṃ sīhanāthakaṃ sīhaname sīlatejena nāma rājasīho อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู อะปะราทะยัง อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู Aparādhayaṃ. อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู aparādhayaṃ. Evaṃ ราชะสีโห มะหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะ เม สีละเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู aparādhayaṃ. อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู aparādhayaṃ. อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู aparādhayaṃ. Evaṃ ราชะสีโห มะหานาทัง สีหะนาทะกัง สีหะนะ เม สีละเตเชนะ นามะ ราชะสีโห อิทธิฤทธิ์ พระพุทธังรักษา สารพัดศัตรู aparādhayaṃ. อิทธิฤทธิ์ พระธัมมังรักษา สารพัดศัตรู aparādhayaṃ. อิทธิฤทธิ์ พระสังฆังรักษา สารพัดศัตรู aparādhayaṃ.